สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับยังคงอยู่กับเรื่องราวของธี่หยดนะครับซึ่งในวันนี้ครับในเรื่องราวของธี่หยดนั้นได้นำพาเราครับไปสู่เรื่องราวหนึ่งครับที่ผมคุ้นเคยเป็นอย่างมากครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นน่าจะรู้จักเรื่องราวนี้เช่นกันกับเรื่องราวที่มีชื่อว่าคืนบาปพรหมพิรามครับ เรื่องราวนี้นะครับจะถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับธี่หยดล่ะถ้าเกิดจะให้เล่าจริงๆนะครับเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริงและแน่นอนครับว่าอาจมีเนื้อหาที่รุนแรงแนะนำว่าเด็กๆควรมีผู้ใหญ่รับชมด้วยนะครับถ้าถามผมว่าไอ้คืนบาปพรหมพิรามเนี่ยมันเกี่ยวข้องยังกับธี่หยดต้องบอกก่อนนะครับว่ามีช่วงหนึ่งครับของธี่หยดสิ้นเสียงครวญคลั่งนั้นเป็นช่วงที่ยักษ์เองครับเขาถูกจับที่สน.พิษณุโลกทว่าเรื่องราวที่ประหลาดก็คือยักษ์ได้พบว่าที่แห่งนั้นกลับกลายเป็นที่ที่คนชุกชุมเป็นอย่างมากด้วยความสงสัยเขาจึงไปถามก่อนจะพบว่าชายมากหน้าหลายตากว่า30คนพวกนั้นทั้งหมดคือผู้ต้องหาคดีข่มขืน แม้จะผ่านมาแค่เพียงไม่กี่ช่วงหน้าหนังสือเท่านั้นแต่ทว่าเรื่องราวจากเหตุการณ์นี้มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและเป็นเรื่องราวที่ตัวของผมเองนั้นก็มีลืมเลือนไปแล้วบ้างแต่เรื่องราวความสยดสยองของมันนั้นมันเกิดขึ้นจริงครับเพราะมันเคยถูกสร้างเป็นหนังที่มีชื่อว่าคืนบาปพรหมพิรามและบางคนอาจจะเคยได้ยินกับเรื่องราวนี้มาบ้างแล้วแต่ก็อาจจะมีน้อยมากๆครับที่เคยได้ยินเรื่องราวของมันจริงๆผมก็เลยอยากจะพาทุกคนนั้น ดำดิ่งสู่เรื่องราวอันโหดเหี้ยมที่เกิดขึ้นกันว่าในค่ำคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หากจะเล่าถึงเหตุการณ์ ผมต้องขอพาทุกคนนั้นย้อนกลับไปในวันที่ 18 สิงหาคมปีพ.ศ. 2520 ในวันนั้นมีชาวบ้านอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกกว่า 20 คนได้เข้าร่วมร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีวัยรุ่นราวๆ 17 คนได้ร่วมกันฉุดหญิงสาวคนหนึ่งไปข่มขืนจนถึงแก่ความตายหลังจากนั้นพวกมันก็นำพาร่างของเธอไปอำพรางศพด้วยวิธีชั่วช้าที่สุดซึ่งนั่นก็คือ วางร่างของเธอไว้ตรงทางรถไฟเพื่อให้รถไฟนั้นทับร่างของเธอเพื่ออำพรางคดี แม้ว่าจะมีคนมากมายที่ร้องเรียน แต่ทว่ากลับไม่สามารถที่จะเล็งจับตัวคนร้ายได้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผู้ต้องหาคดีพวกนั้น ไม่ใช่คนอื่นคนไกล กลับเป็นพวกเราลูกของตำรวจและผู้ใหญ่บ้านซะเอง ทำให้เรื่องนี้นั้น ชาวบ้านจึงตัดสินใจรวมตัวกัน เพื่อเรียกร้องไม่ให้เรื่องนี้มันจางหายไป และต้องลากตัวไอ้เดนนรกนี่มาเข้าคุกให้ได้ทุกคน จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ มันเริ่มขึ้นที่หญิงสาวคนหนึ่ง อายุราวๆ 20 ปี สวมเสื้อสีน้ำตาล กระโปรงสีขาวผ้าดิบ สูง 155 เซนติเมตร ผิวสีแทน เธอถูกกาดรถไฟคนหนึ่งครับไล่ลงจากรถไฟ เนื่องจากว่าตัวของเธอเองนั้นแอบขึ้นมาที่รถไฟในช่วงที่รถไฟนั้นที่สถานีที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ขบวนรถไฟความเร็วที่ 37 เชียงใหม่กรุงเทพในเวลา 5 ทุ่มของวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 2520 มีพยานได้เล่าไว้ว่าเธอได้ยกมือขอให้เขาอย่าไล่ให้เธอลงไปเลย แต่หน้าที่ก็คือหน้าที่ครับ เขาไม่อาจที่จะให้สาวน้อยผู้นี้ไปต่อได้ เขาจึงให้เธอลงที่สถานีเล็กๆที่มีชื่อว่าพรหมพิราม เนื่องจากตัวของเธอนั้นครับไร้เรี่ยวแรงเพราะว่าเธอไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว เธอไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะประทังชีวิต เลยพยายามทุกหนทางเพื่อเอาชีวิตรอด และขอให้เธอได้มีข้าวกินสักหน่อยก็ยังดี โชคดีครับที่เธอเจอวัยรุ่นชายหนุ่ม2คนครับ เขาบอกกับเธอว่าทางข้างหน้าอีก100 เมตร จะมีงานแต่งงาน ในงานนั้นจะมีของกินเลี้ยงมากมาย พวกเขากำลังจะไปที่นั่นพอดี จึงอาสาพาเธอไปส่งด้วย ด้วยความที่เธอนั้นหิวข้าวเป็นอย่างมาก และคิดว่าตนเองนั้นโชคดีแล้ว จึงดีใจมากๆและตามชายหนุ่มทั้งสองคนนั้นไป พวกเขาพาเธอเข้ามาใกล้ถึงสถานที่จัดงานแต่งแล้วครับ เธอก็เลยดีใจเป็นอย่างมากที่ในที่สุดแล้ว เธอจะได้กินข้าวสักทีหลังจากที่เธอหิวโหยมานาน แต่แล้วเธอกลับเจอเรื่องราวที่เป็นโศกนาฏกรรมขึ้น เมื่อหลังจากนั้น แทนที่เธอนั้นจะถึงที่ไอ้วัยรุ่นสองคนในคราบคนดีนั้น ก็สลัดคราบคนดีกลายเป็นพวกระยำ มันพาฉุดเธอเข้าในป่าข้าวโพด และข่มขืนเธออย่างเลือดเย็น เธอร้องขอความช่วยเหลือ โดยน้ำเสียงนั้น มันก็ดังพอครับ ที่จะนำพาคนจากงานแต่งที่รู้เรื่องพวกเขานี้ ได้มาดูว่าที่แห่งนี้นั้นเกิดอะไรขึ้น ผู้คนเหล่านั้นมาถึงที่นี้ครับ แต่ทว่าแทนที่จะได้รับการช่วยเหลือ พวกคนที่งานแต่งพวกนั้นกลับพากันร่วมกันข่มขืนเธอซ้ำอีก แม้ว่าเธอจะพยายามขอให้คนช่วย แต่วินาทีนี้ เสียงของเธอที่แผดออกมามันดังไม่พอที่จะกลบเสียงของผู้คนเหล่านี้ได้เลยไม่มีใครได้ยินไม่มีใครเห็นร่างของเธอนั้นถูกลากเข้าไปในป่าลึกขึ้นลึกขึ้นเข้าไปอีกจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปกว่า2 ชั่วโมง จากเสียงขอความช่วยเหลือนั้นกลายเป็นเสียงวิงวอนที่แผดเบา เบาๆที่พูดว่าขอเถอะขอได้ไหม ให้ฉันได้กินข้าวหน่อยได้ไหมณเวลานั้นตัวของเธอจึงได้มีโอกาสที่จะลุกขึ้นและก็ตะเกียกตะกายมาล้างสิ่งสกปรกที่แอ่งน้ำแต่ทว่าไอ้พวกระยำพวกนั้นมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งและข่มขืนเธอซ้ำอีกพวกมันกลับมาทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกจนผู้หญิงคนนั้นต้องร้องขอว่าพอได้แล้วฉันจะตายอยู่แล้วไม่ไหวแล้วฉันจะตายอยู่แล้วเธอพยายามขอชีวิตของเธอพวกมันก็บีบคอเธอเพื่อหวังว่าจะกลบเสียงและนั่นคือเสียงสุดท้ายครับพอหลังจากนั้น เสียงนั้นก็เงียบไป และใช่ครับ หญิงสาวผู้นั้น ก็ตายอย่างสยดสยอง นี่คือคำให้การของสองผู้ต้องหาที่พวกเขารับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ครับ จากนั้นพวกมันก็แบกศพของเธอไปให้รถไฟทับเพื่ออำพรางคดีเรื่องราวความโหดเหี้ยมนั้นมันจบลงเมื่อตอนตี 3หลังจากที่รถไฟขับมาในยามค่ำคืนนั้นพวกคุณคงรู้กันใช่ไหมครับว่า หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นร่างของเธอกระเด็นคนละทิศคนละทาง คนเหล่านั้นเอาหัวของเธอ ห่างจากรถไฟ20 เมตรหันไปในทางทิศหนึ่งเพื่อทำพิธีไสยศาสตร์ เจ้าหน้าที่ตามหาญาติผู้เคราะห์ร้ายจนพบในวันที่ 9 กันยายนโดยมีแม่มาดูศพพร้อมกับบอกว่าลูกสาวของตัวเองนั้นเธอสติไม่สมประกอบสติไม่ดีเธอได้หายตัวไปจากบ้านโดยก่อนหน้านี้นั้นเคยโดนข่มขืนมาแล้วจนตัวของเธอตั้งท้องเมื่อคลอดลูกก็หายออกจากบ้านไปอีกโดยตัวของเธอนั้นได้ขึ้นรถไฟที่สถานีบ้านดาราเมื่อ 8 เดือนก่อนจนกระทั่งทุกวันนี้เธอก็ได้หายสาบสูญไป ส่วนคดีนี้นั่นหรอครับทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เพียงแค่10 คนเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดี2 คนถูกลงโทษทางวินัยฐานปฏิบัติหน้าที่บกพร่องที่ไม่พิมพ์ลายนิ้วมือผู้ตายเอาไว้ส่งผลให้คดีนี้สืบยากขึ้นเข้าไปอีกและนี่คือเรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นจริงที่คืนบาปพรหมพิรามครับเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวความสยดสยองที่เกิดขึ้นจริงและเรื่องราวของธี่หยดนั้นก็ได้นำพาเราได้ไปสู่เรื่องราวจริงๆแบบนี้บอกเลยครับว่าขนลุกไม่เบาเลยครับหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของธี่หยดและกลับมาอ่านเรื่องจริง มันเป็นเรื่องราวความสยดสยองที่เกิดขึ้นจริง และทุกวันนี้ยังเป็นเรื่องที่ได้ฝากความน่ากลัวไว้ให้กับพวกเราทุกๆคนครับเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของคืนบาปพรหมพิราม ผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนทุกคนครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ